กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ขอน้อมรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคัมภีร์ไบเบิลโดยผมลุงทุ่ง ก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคย กับเรื่องราวภายในคัมภีร์ไบเบิล ความเดิมจากวิดีโอที่แล้ว พระยะโฮวาก็บอกกับโมเสสสั่งให้ชาวอิสราเอลยกบางเมืองที่พวกเขาได้เป็นมรดกนั้นให้กับคนในตระกูลเลวีได้อาศัยอยู่ และยกทุ่งหญ้ารอบๆตัวเมือง เพื่อให้พวกเขาใช้เป็นทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ เป็นคลังเก็บเสบียงอาหารสำหรับสัตว์ ซึ่งเมืองที่พวกเขาจะให้ตระกูลเลวีนั้นจะมีทั้งหมด 42 เมือง แต่ก็จะมี 6 เมืองที่จะใช้เป็นเมืองที่ลี้ภัย เพื่อที่คนที่ทำให้คนอื่นตายโดยไม่เจตนาด้วยวิธีการต่างๆ จะได้ไปหลบภัยอยู่ที่นั่น จนกว่าจะมีการตัดสินพิพากษา หรือจนกว่ามหาปุโรหิตจะเสียชีวิต ซึ่งถ้าคนที่ลี้ภัยไปอยู่ที่เมืองนั้นแล้ว แล้วออกมานอกเขตเมืองนั้น คนที่มีสิทธิ์แก้แค้น ถ้าพบตัวเขาแล้วฆ่าเขาตาย คนคนนั้นก็จะไม่ต้องรับโทษในฐานฆ่าคนตาย แต่ถ้าฆ่าคนตายโดยเจตนา ก็จะมีโทษถึงประหารชีวิต พระเจ้าก็ได้สั่งว่าอย่าให้แผ่นดินที่อาศัยอยู่นั้นแปดเปื้อนไปด้วยเลือด แผ่นดินจะชำระให้สะอาดจากเลือดของคนที่ถูกฆ่าไม่ได้ นอกจากจะชำระด้วยเลือดของคนที่ฆ่าเขาเท่านั้น ก็เป็นกฎที่ให้ชาวอิสราเอลต้องรักษาตลอดทุกยุคทุกสมัย นี่ก็เป็นเรื่องราวในวิดีโอที่แล้วนะครับ ลุงทุ่งก็จะพาทุกท่านมาติดตามกันต่อในวิดีโอนี้ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป กราบเรียนเชิญท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ติดตามรับชมและรับฟังได้ ณ บัดนี้ กันดารวิถีบทที่ 36 ในวงตระกูลต่างๆที่เป็นลูกหลานของโยเซฟพวกหัวหน้าครอบครัวที่เป็นลูกหลานของกิเลอาดลูกชายของมาคี มาคีเป็นลูกชายของมนัสเสพวกเขาเข้ามาพูดกับโมเสสและพวกหัวหน้าของชาวอิสราเอลพวกเขาพูดว่า
พระยะโฮวาสั่งนายท่านแบ่งที่ดินมรดกให้ชาวอิสราเอลโดยการจับสลากและพระยะโฮวายังสั่งนายท่านให้ยกที่ดินมรดกของเซโลเฟหัดพี่น้องของเราให้ลูกสาวของเขาถ้าพวกเธอไปแต่งงานกับผู้ชายอิสราเอลตระกูลอื่นที่ดินของพวกเธอซึ่งได้จากส่วนที่บรรพบุรุษของเราได้รับก็จะถูกดึงไปรวมกับที่ดินมรดกของตระกูลที่พวกเธอไปแต่งงานด้วยที่ดินของพวกเราที่ได้จากการจับฉลากก็จะลดน้อยลงและเมื่อถึงปีที่น่ายินดีของชาวอิสราเอลที่ดินของพวกเธอจะถูกนับรวมตลอดไป กับที่ดินมรดกของตระกูลที่พวกเธอไปแต่งงานด้วยนี่ก็จะทำให้ที่ดินของพวกเธอถูกดึงไปจากที่ดินมรดกของตระกูลของบรรพบุรุษของเรา
โมเสสสั่งชาวอิสราเอลตามที่พระยะโฮวาสั่งว่า
คนในตระกูลลูกหลานของโยเซฟพูดถูกแล้ว พระยะโฮวาสั่งเกี่ยวกับลูกสาวของเซโลเฟหัดไว้อย่างนี้ พวกเธอจะแต่งงานกับใครก็ได้ตามใจชอบ แต่ต้องเป็นคนที่อยู่ในตระกูลเดียวกับพ่อของพวกเธอ อย่าให้ที่ดินมรดกของชาวอิสราเอ ลเปลี่ยนจากตระกูลหนึ่งไปเป็นของอีกตระกูลหนึ่ง เพราะชาวอิสราเอลจะต้องรักษาที่ดินมรดกให้อยู่กับตระกูลของบรรพบุรุษของตัวเอง ผู้หญิงในตระกูลไหนก็ตามของชาวอิสราเอลซึ่งได้รับที่ดินมรดกจะต้องแต่งงานกับคนที่อยู่ในตระกูลเดียวกับพ่อของเธอ เพื่อชาวอิสราเอลจะรักษาที่ดินมรดกของบรรพบุรุษของตัวเองไว้ได้ อย่าให้ที่ดินมรดกเปลี่ยนจากตระกูลหนึ่งไปเป็นของอีกตระกูลหนึ่ง เพราะตระกูลต่างๆของชาวอิสราเอลจะต้องรักษาที่ดินมรดกของตัวเองไว้
พวกลูกสาวของเซโลเฟหัดก็ทำตามที่พระยะโฮวาสั่งโมเสสมาลา ทีซา โฮกลา มิลคา และโนอา ลูกสาวของเซโลเฟหัดก็แต่งงานกับลูกชายของญาติพี่น้องของพ่อ พวกเธอแต่งงานกับคนในตระกูลมนัสเส ลูกชายของโยเซฟที่ดินซึ่งพวกเธอได้เป็นมรดกจึงยังอยู่กับตระกูลของพ่อ นี่เป็นข้อบัญญัติและข้อกฎหมายที่พระยะโฮวาให้ชาวอิสราเอลผ่านทางโมเสสในที่ราบกันดารโม อาบริมฝั่งแม่น้ำจอร์แดนตรงข้ามกับเมืองเย ริโค มาถึงบทสรุปสำหรับวิดีโอนี้นะครับ คนในวงตระกูลต่างๆ ที่เป็นลูกหลานของโยเซฟก็มีความกังวลว่าตามที่นายท่านสั่งให้ยกที่ดินของเซโลเฟหัดให้ลูกสาวของเขานั้น ถ้าพวกเธอไปแต่งงานกับผู้ชายจากตระกูลอื่น ที่ดินของพวกเธอซึ่งเป็นของบรรพบุรุษก็จะไปเป็นที่ดินของคนตระกูลอื่น ทางโมเสสก็บอกว่าลูกสาวของเซโลเฟหัดจะแต่งงานกับใครก็ได้ แต่ต้องเป็นคนในตระกูลเดียวกับพ่อของเขาก็คือตระกูลมนัสเสเท่านั้น เพื่อที่จะไม่ให้ที่ดินเปลี่ยนไปจากตระกูลหนึ่งไปเป็นของอีกตระกูลหนึ่ง พวกลูกสาวของเซโลเฟหัดก็ทำตาม โดยพวกเธอแต่งงานกับลูกชายของญาติในตระกูลมนัสเสที่ดินที่พวกเธอได้เป็นมรดกจึงยังอยู่กับตระกูลของพ่อของเธอ นี่เป็นข้อบัญญัติและข้อกฎหมายที่พระยะโฮวาให้ชาวอิสราเอลผ่านทางโมเสสนี่ก็เป็นบทสรุปสำหรับวิดีโอนี้ และก็เป็นบทสุดท้ายของบทกันดารวิถี ซึ่งในภาพรวมของกันดารวิถีก็คือ หลังจากที่ชาวอิสราเอลได้อพยพออกมาจากแผ่นดินอียิปต์แล้ว พวกเขาก็เดินทางไปตั้งค่ายพักอย่างที่ต่างๆ ในบริเวณที่กันดารเขตนี้ พวกเขาเร่ร่อนย้ายไปเรื่อยๆ อยู่ที่นี่เป็นเวลา 40 ปี โดยอาศัยกินอาหารก็คือมานาที่หล่นมาจากท้องฟ้า เมื่อเวลา 40 ปีผ่านไป ก็เกิดเหตุการณ์หลายอย่างหลายครั้ง มีหลายครั้งที่ชาวอิสราเอลก่อกบฏไม่เชื่อฟังโมเสสไม่เชื่อฟังอาโรน และขัดคำสั่งพระยะโฮวาดูหมิ่นเหยียดหยาม จนเกิดปัญหาเกิดภัยพิบัติกับชาวอิสราเอลหลายครั้ง มีคนล้มตายไปจำนวนมาก คนรุ่นเก่าก็ล้มตายไปหลังจาก 40 ปี คนรุ่นใหม่ก็ก้าวขึ้นมาแทน จนกระทั่ง 40 ปีผ่านไปเขาก็เริ่มที่จะยึดเมืองต่างๆ มาเป็นแผ่นดินของตัวเอง แล้วก็จัดสรรปันส่วนที่ดินเป็นมรดกของตระกูลต่างๆ เพื่อลงหลักปักฐานอย่างมั่นคงถาวรต่อไป ดังนั้นบทกันดารวิถีจึงกล่าวถึงวิถีชีวิตที่พวกเขาใช้ชีวิตระหว่างอยู่ในที่กันดารเร่ร่อนเป็นเวลา 40 ปี ก็จบบทกันดารวิถีโดยสมบูรณ์ ในวิดีโอถัดไปเราก็จะมาเริ่มอ่านในบทใหม่นะครับ ก็คือบทเฉลยธรรมบัญญัติกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟัง ขอพระองค์ทรงโปรดประทานพรแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่าน จงมีแต่ความโชคดีมีความสุขมากๆ มีอายุยืนยาวตลอดไป วิดีโอนี้ต้องจากกันแล้ว ฝากทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงทุ่งด้วยนะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ ที่พวกเขาได้เป็นมรดกนั้นให้กับคนในตระกูลเลวีได้อาศัยอยู่ และยกทุ่งหญ้ารอบๆตัวเมือง เพื่อให้เขาใช้เป็นทุ่งหญ้าเลี้ยง เพื่อให้พวกเขาใช้เป็นทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ เป็นที่เก็บคลังเสบียง เป็นคลังเก็บเสบียงอาหารสำหรับสัตว์ ซึ่งเมืองที่พวกเขาจะให้ตระกูลเลวีนั้นจะมีทั้งหมด 42 เมือง พระเจ้าก็ได้สั่งว่าอย่าให้แผ่นดินที่อาศัยอยู่นั้นแปดเปื้อนไปด้วยเลือด แผ่นดินจะต้องชำระให้สะอาดจากเลือดของคนที่ถูกฆ่า แผ่นดินจะชำระให้สะอาดจากเลือดของคนที่ถูกฆ่าไม่ได้ นอกจากจะชำระด้วยเลือดของคนที่ฆ่าเขาเท่านั้น ก็เป็นกฎที่ให้ชาวอิสราเอลต้องรักษาตลอดทุกยุคทุกสมัย นี่ก็เป็นเรื่องราวในวิดีโอที่แล้วนะครับ ให้ลูกสาวของเขานั้น ถ้าพวกเธอไปแต่งงานกับผู้ชายจากตระกูลอื่น ที่ดินของพวกเธอก็จะไป ที่ดินของพวกเธอซึ่งเป็นของบรรพบุรุษก็จะไปเป็นที่ดินของคนตระกูลอื่น ทางโมเสสก็บอกว่าลูกสาวของเซโลเฟหัดจะแต่งงานกับใครก็ได้ แต่ต้องเป็นคนในตระกูลเดียวกับพ่อของเขา ก็คือตระกูลมนัสเสเท่านั้น แผ่นดินอียิปต์แล้ว พวกเขาก็ยัง พวกเขาก็เดินทางไปตั้งค่ายพักอย่างที่ต่างๆ ในบริเวณที่กันดารเขตนี้ พวกเขาเร่ร่อนย้ายไปเรื่อยๆ อยู่ที่นี่เป็นเวลา 40 ปี ก็จบบทกันดารวิถีโดยสมบูรณ์ ในวิดีโอถัดไปเราก็จะมาเริ่มอ่านในบทใหม่นะครับ ก็คือบทเฉลยธรรมบัญญัติ กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟัง ขอพระองค์ทรงโปรดประทานพรแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่าน จงมีแต่ความโชคดีมีความสุขมากๆ
Wow.